สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผมหมูหันครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมคุณตาฟาร์มครับอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
มือเนี่ยคือรอไทยมือเนี่ย
รอบ่
รอแล้วนะครับ เป็นกล่องเจ๋งๆงามๆเลยไอ้มือนี้ครับ
มากับฝนครับมื้อนี้วันที่
ไอ้ครับผมถามเนี่ยมือนี้มีง้วทำไมจากตัวไอ้มือนี้
มื้อนี้มีแม่ท้องแล้วก็แม่ลูกแล้วก็แม่สาวครับมี4ตัวครับ
ราคาเบา
เบาๆเลยบ่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยที่เคยคุณตาฟาร์มเปิดราคา ตอนนี้
ๆแมนบ่ครับไอ้คือ
ถูกอีหลีติดตามเลยครับ
ถูก แมนบ่ครับไอ้ถ่ายติดตามเนาะมีประมาณจัก
เบิ่งให้จบคลิป
4ตัว
4ตัวครับ
พี่น้องครับมาเบิ่งตัวแรกไอ้ง้วตัวนี้คือยังไอ้ง้วสิ
ตัวนี้บามันหัวโล้น
เป็นบามันแดงแม่สาว
จับนอกดี แมนครับ แมนครับ
หัวโลน
ท้องแรก
ท้องแรกพร้อม
ท้องแรกนี่ครับท้องครับตัวนี้
ผสมหรือไม่ตัวนี้
ผสมท้อง2 เดือนครับรับประกันท้องตัวนี้
เอาพี่น้องครับเราผสมแล้ว2 เดือน ผสมกับตัวได้ไอตัวนี้นะครับ
ผสมนี่ครับใบครับช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตหน่อยเนาะ2 เดือน
ครับผม ครับ
ตัวนี้นะเป็นแม่สาวน้อยนะครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องกล้ามเนื้อไอ้เนาะมันบ่
ครับกล้ามเนื้อเนื้อหนังดีจับนอกสวย
แต่ว่า บ่สูงแต่ว่าเป็นงัวที่กระดูกหมู
ครับ
คือได้เรื่องกล้ามเนื้อลำโต
แม่นครับ
มาแล้วพี่น้องครับตัวนี้สูงแค่ไหนงัวตัวนี้
135บวกวัดแล้วครับ
สูง135บวกเนาะ
ครับ
กระดูกแข้งขาบ่ใหญ่ปานใดมันได้ให้เนื้อมันหลายพี่นะครับแล้วก็คลิปหูดำเครื่องเพชรดำพี่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นงัวบามัน
ครับ ครับ เชื่องครับ
กระดูกบ่ใหญ่แต่ว่าได้เรื่องกล้ามเนื้อหลายเนาะ
เชื่อง เชื่องครับตัวนี้
แล้วก็มีความเชื่องเติมสีเข้าไปจากพอพันธุ์ช็อกโกแลตหน่อยเนาะ
ครับ ครับ
แม่สาว ทอง2 เดือนตัวนี้ราคาได้มือนี่
พิเศษให้ มื้อนี้วันที่23พฤษภาเนาะ
ครับ
67เปิดไว้ 37,000
37,000 บาทอันนี้คือเป็นแม่สาวทองแรกเนาะ
แมน ทองแรกครับรับประกันทอง
คือ ราคานี่คือราคาความสดนั่นบ่
แมนความสด
เป็นแม่สาวทองแรก
หัวโล้นบามัน
หัวโลนนะครับแล้วก็ความสดคือพึ่งในลูกตัวแรกนั่นเนาะ
ครับครับ
ปากกันทอง2 เดือนนะครับปะไปเบื้องต้นตัวไอครับไอ้เบื้องคมที่2ครับพอนี้ไอครับอันนี้เป็นแม่ลูกที่ไหนครับตัวนี้
ครับผม แม่ลูกครับผม
เอาพี่นะครับตัวนี้เป็นแม่ลูกหน่อยเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ครับ
แม่นี่สูงพอได้ไอ
สูง140อยู่ดอกครับ
สูงประมาณ140บวกหน่อยเนาะ
145อยู่ดอก
145บวกลบหน่อยว่าตัวนี้
ครับแมนครับ
ทองว่างผสมอะไรตัวนี้
ตัวนี้ผสมกับ KF68 ไปแล้วครับ
ตัวนี้ผสมK68ไปแล้วหน่อยเนาะ
ครับ
ผสมในมือได้
ได้รอบนึงครับนี่
ผสมในรอบนึงแล้วพี่น้องครับตัวนี้มันได้ลูกตัวไอตัวนี้
ได้ลูกตัวเดียวนะครับ
พี่น้องครับเป็นแม่ลูกตัวแรกพี่น้องครับตัวนี้ผสมK68ไปได้มือได้รอบนึงแล้วพี่น้อง
ครับ
อันนี้ลูกตัวแรกตัวนี้
ตัวนี้ลูก KF31
ตัวนี้เป็นลูก KF31 เนาะ
แต่ว่าบ่มีใบหัวโล้นธรรมชาติได้ครับนี่
โหลดธรรมชาติพร้อม
แม่นครับ
อายุเขาได้งวดตัวนี้
อายุได้จะประมาณ7-8 เดือนนี่แหละครับ
8 เดือนเนาะ
แต่อันครับ
เอาพี่น้องครับผมว่าอายุประมาณ7-8 เดือนพี่น้องครับก็ถือว่าแม่นี่เป็น ได้ความสดเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แม่สูง145ถือว่าเป็นงัวใส่ง่ายหน่อยเนาะตัวนี้
ครับ ครับ ลูกก็สูงประมาณ130 บวก
ลูกสูงประมาณ130เนาะเดี๋ยวผมยังพี่น้องมือขาก่อนครับพี่น้องตัวนี้นะครับแม่นี่สูงประมาณ145 ครับ
หัวโล้นคู่ครับบามันงาม
อันนี้แม่เขาให้เขาแล้วได้เรื่องโค้งสร้างหน่อยเนาะ
ครับ
ได้เรื่องไส้145 ลูกเขาก็ถือว่าได้รุ่นธรรมชาติ
ครับ ครับ
ได้เป็นลูกของ KF6 KF31
ครับ
แม่ผสม KF3 68ไปพี่น้องครับตัวนี้นะครับผ่านรอบแล้วพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เอาไอ้แม่ลูกคู่นี้นี่ไม่ต้องมีไว้
บ่มีครับรับประกันตำนี้ครับ
ประกันตรงนี้หน่อยเนาะ
ครับ
แม่ลูกคู่นี้ราคาได้มือนี่
พิเศษ55,000ครับ
พิเศษไว้ครบนี่คือหาเมื่อ1,000 บาท
แมน
เอาอันที่ห้องราคานี่
คันแยก อันนี้เศร้าหา นั่นเศร้าอันนี้เศร้าเก้านั่นเศร้า อันนั้นเศร้าหก
เอาคณะแม่ลูกคู่นี้คือห้องไว้
55,000
55,000 บาท
แมน
แต่ว่าหันห้าจับแยกนี่อีกราคาหนึ่ง
แมนราคาหนึ่ง
ก็ถึงตัวละ20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาทครับ
เอาไอ้ตามือนี่เป็นยังไงคือขายราคา40,000นี่
มันถือแม่งงัวถือก็ขายถือแล้ว
ผมว่าถือขายถือ
แมนเฮ็ดเลย
ผมว่ามือนี่ถือได้ขายครบนี่ก่อนมู <laughs> คุณตาฟ้าบ่เคยขายงวดราคา20,000 หัวโล้นบ่เคยมีราคา20,000กว่า
เสีย หัวโล้นนี่แหละ
มือนี้นะครับราคาคุณตาฟาร์ม
อันนี้โล้นธรรมชาติอย่างนี้ได้ลูกมัน
โหล่นธรรมชาติพร้อมตัวนี้เนาะ <laughs> คุณตาฟาร์มขาย20,000 กว่าบาทพี่น้องครับฝากมาเอาราคานี่มีไม่บ่อยและมีแค่ครั้งเดียวผมว่านะครับเพราะว่าอย่างมันถือ
แยกก็แยกครับแยกก็แยก
แยกกับแยกรวมกับรวมถ้าซื้อรวมคือ55,000
ครับ
บาทส่งฟรี
ครับ
นะครับพี่น้องครับแล้วก็ตัวนี้ถ้าซื้อรวมกับ ถ้าซื้อแยกกับตัวนี้29,000ตัวนี้25,000
บอตัวนี้29,000ตัวนั้น26,000 นะ
ตัวนี้ 26,000อันนี้29,000
แม่นเป็น55,000พอดีนะ
โอเคผมบอกกวนแล้วครับวันนี้นะมาเบิ่งอันนี้เป็นง้อแม่สาวพี่น้องเพิ่งแยกแม่มา
ยอดยอด ยอดยอด
ยังขึ้นหอดบ้านอยู่พี่น้องครับว่าไงว่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันก็สิวนอย่างนึงพี่น้องครับแต่ว่าพี่น้องไปเลี้ยงดีมันก็สิฮู้ก็ดีคุ้นพี่น้องครับมันอยู่ที่การเลี้ยงดูของเขาเองพี่น้องครับอันนี้เป็นแม่สาวอายุได้ไอ้ตัวนี้
10 เดือนครับ
อายุ10 เดือนเนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวใดหูบ่นี่
บ่รู้ครับตัวนี้
บ่รู้เนาะลูกบ่มีพอ
ครับ ลูกไม่พอครับ
เอาพี่น้องครับลูกไม่พอแต่จุดเด่นคือเรื่องโค้งสร้างอะไรเนาะ
ครับ
เป็นงัวโค้งสร้างดีครับตัวนี้สูงได้
เง่าดี ตัวนี้เง่า
ได้ลองทั้งสูงใหญ่ยาวเนาะ
แมนครับ
อนาคตไกล
ครับ
ถ้ามีค่าน้ำมันพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่สาวน้อยอนาคตไกล
ยอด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 
อายุ10 เดือนวายเป็นบ่
แมน
เอาไอ้แม่สาวน้อยนี่ราคาได้ไอ้ตัวนี้
เปิดไว้22,000ครับ
22,000 บาท
แมน
ราคาตามเกรดตามเนื้อผ่านได้เนาะ
แมน
หากจะได้ของดีก็นี่ก็ต้องแพงก็นี่เนาะ
ต่อรองได้
อันนี้คือราคานี่คือราคาห้องสามารถต่อรองได้
ครับ
ไอ้ครับถามเพื่อนสนใจฟาร์มแซมมือนี่
คุณต้าฟาร์ม 085 008 7566 อีกเบอร์หนึ่ง
ครับ
095 180 9560 ครับ
ครับ อยู่ใส่ไอ้ฟาร์มไป
อำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอเมืองมหาสารคามครับจังหวัดมหาสารคาม
เห็นบอสเศร้าเฮ็ดคลิปแล้วมันก็เศร้ายังมันอยากได้ขายอีหลีเอาสำหรับนี้ผมมากวนละไอ้สวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับผม